ให้ทุกคนได้เห็นความงามของดอก มะม่วงนะคะ บางต้นก็ออกใบอ่อนมานะคะเพราะว่า แบบนี้ค่ะงามๆนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะของ สวนมะม่วงของเรานะคะ ค่ะให้ทุกคนได้เห็นความงามของดอก มะม่วงนะคะ บางต้นก็ออกใบอ่อนมานะคะเพราะว่าของสวนเราค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นทั้งหมดเลยนะคะวันนี้พาชมสวนมะม่วงฟ้าลั่นเดี๋ยววัน ดอกของมะม่วงนะคะ ก็จะออกช่อเข้ามาส่งกำลังใจนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน แบบนี้ค่ะงามๆนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะของ สวนมะม่วงของเรานะคะ เลยค่ะทุกคน สดชื่นมากๆท้องฟ้าก็โปร่งใสสวยงามนะคะสำหรับวันนี้จะพาไปอีกสวนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงนก ที่ร้องอยู่นะคะก็เป็นเสียงธรรมชาตินะคะที่เวลาเข้ามาแล้วเราจะรู้สึกสดชื่น ดอกของมะม่วงนะคะ ก็จะออกช่อเลยนะคะที่ตื่นเช้าเข้าสวนกับเรานะคะมา ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเลยนะคะ สำหรับช่อดอกก็กำลังงามนะคะชอบนะคะเราชอบบรรยากาศตอนเช้าๆมากๆนะคะเพราะว่า รู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะได้เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ของสวนเราค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นทั้งหมดเลยนะคะวันนี้พาชมสวนมะม่วงฟ้าลั่นเดี๋ยววันชอบนะคะเราชอบบรรยากาศตอนเช้าๆมากๆนะคะเพราะว่า รู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะได้ยินเสียงนกได้ชมหมอก แล้วก็ได้ชมแสงแดดนะคะที่อ่อนๆนะคะกำลังที่สวยงามมากๆสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมสวนมะม่วงค่ะเลยค่ะทุกคน สดชื่นมากๆท้องฟ้าก็โปร่งใสสวยงามนะคะสำหรับวันนี้ลั่นนั่นเอง วันนี้อากาศสดชื่นมากๆค่ะหลังฝนตกแล้วก็มีน้ำค้างนะคะ ยังเห็นหยดน้ำอยู่เลย ฝนตกนะคะทำให้ต้นมะม่วงแตกใบอ่อนนะคะ ก็สวยงามนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆจะพบกับความสวยงามของธรรมชาตินะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้พาเข้าเป็นสวนของมะม่วงฟ้าลั่นนะคะทุกคน ดอกที่เห็นคือดอกของมะม่วงฟ้าชอบนะคะเราชอบบรรยากาศตอนเช้าๆมากๆนะคะเพราะว่า รู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะได้ยินเสียงนกได้ชมหมอก แล้วก็ได้ชมแสงแดดนะคะที่อ่อนๆนะคะกำลังที่สวยงามมากๆสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมสวนมะม่วงค่ะยินเสียงนกได้ชมหมอก แล้วก็ได้ชมแสงแดดนะคะที่อ่อนๆนะคะกำลังที่สวยงามมากๆจะพบกับความสวยงาม ของธรรมชาตินะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้พาเข้าเป็นสวนของมะม่วงฟ้าลั่นนะคะทุกคน ดอกที่เห็นคือดอกของมะม่วงฟ้าฝนตกนะคะทำให้ต้นมะม่วงแตกใบอ่อนนะคะก็สวยงามนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมชอบนะคะเราชอบบรรยากาศตอนเช้าๆมากๆนะคะเพราะว่า รู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะได้ของสวนเราค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นทั้งหมดเลยนะคะวันนี้พาชมสวนมะม่วงฟ้าลั่นเดี๋ยววันชอบนะคะเราชอบบรรยากาศตอนเช้าๆมากๆนะคะเพราะว่า รู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะได้แบบนี้ค่ะงามๆนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะของสวนมะม่วงของเรานะคะ เลยนะคะ สำหรับช่อดอกก็กำลังงามนะคะ วันนี้พาเข้าเป็นสวนของมะม่วงฟ้าลั่นนะคะทุกคน ดอกที่เห็นคือดอกของมะม่วงฟ้าเลยค่ะทุกคน สดชื่นมากๆท้องฟ้าก็โปร่งใสสวยงามนะคะสำหรับวันนี้ ดอกของมะม่วงนะคะ ก็จะออกช่อ บางต้นก็แตกใบอ่อนเพราะว่าเจอฝนค่ะ นี่นะคะ ก็จะถ่ายให้ดูช้าๆก็จะได้ยินเสียงนก ที่ร้องอยู่นะคะก็เป็นเสียงธรรมชาตินะคะที่เวลาเข้ามาแล้วเราจะรู้สึกสดชื่นค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะวันนี้พาเข้ามาแล้วก็จะให้ดูสวนของเราสักนิดนึงนะคะนี่คือบรรยากาศเลยนะคะ สำหรับช่อดอกก็กำลังงามนะคะฝนตกนะคะทำให้ต้นมะม่วงแตกใบอ่อนนะคะก็สวยงามนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้พาเข้าเป็นสวนของมะม่วงฟ้าลั่นนะคะทุกคน ดอกที่เห็นคือดอกของมะม่วงฟ้า วันนี้พาเข้าเป็นสวนของมะม่วงฟ้าลั่นนะคะทุกคน ดอกที่เห็นคือดอกของมะม่วงฟ้า ดอกของมะม่วงนะคะ ก็จะออกช่อจะพาไปอีกสวนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมเลยค่ะทุกคน สดชื่นมากๆท้องฟ้าก็โปร่งใสสวยงามนะคะสำหรับวันนี้ ฝนตกนะคะทำให้ต้นมะม่วงแตกใบอ่อนนะคะก็สวยงามนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆฝนตกนะคะทำให้ต้นมะม่วงแตกใบอ่อนนะคะก็สวยงามนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมค่ะให้ทุกคนได้เห็นความงามของดอก มะม่วงนะคะ บางต้นก็ออกใบอ่อนมานะคะเพราะว่าเลยนะคะที่ตื่นเช้าเข้าสวนกับเรานะคะมา ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ แสงอาทิตย์อ่อนๆค่ะทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะคะ เราออกมาแต่เช้าค่ะ นี่ค่ะ ก็เราก็ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมสวนมะม่วงค่ะจะพาไปอีกสวนหนึ่งนะคะ นี่นะคะลั่นนั่นเอง วันนี้อากาศสดชื่นมากๆค่ะหลังฝนตกแล้วก็มีน้ำค้างนะคะ ยังเห็นหยดน้ำอยู่เลยค่ะให้ทุกคนได้เห็นความงามของดอก มะม่วงนะคะ บางต้นก็ออกใบอ่อนมานะคะ เพราะว่ามีเสียงนกได้ชมหมอก แล้วก็ได้ชมแสงแดดนะคะที่อ่อนๆนะคะกำลังที่สวยงามมากๆหลังจะพาไปอีกสวนหนึ่งนะคะ นี่นะคะเลยค่ะทุกคน สดชื่นมากๆ ท้องฟ้าก็โปร่งใสสวยงามนะคะสำหรับวันนี้ พาเข้าเป็นสวนของมะม่วงฟ้าลั่นนะคะทุกคน ดอกที่เห็นคือดอกของมะม่วงฟ้าเสียงนก ได้ชมหมอก แล้วก็ได้ชมแสงแดดนะคะที่อ่อนๆนะคะกำลังที่สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน สดชื่นมากๆ ท้องฟ้าก็โปร่งใสสวยงามนะคะสำหรับวันนี้ ฝนตกนะคะทำให้ต้นมะม่วงแตกใบอ่อนนะคะ ก็สวยงามนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แบบนี้ค่ะ งามๆ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ของสวนมะม่วงของเรานะคะ จะพบกับความสวยงามของธรรมชาตินะคะทุก